โอเคคนดูวันนี้ผมจะมาสอนอ่า snipe นะครับคนดูสาย snipe วันนี้ผมจะมาสอน snipe ยิงหัวนะเออ Barrett แหละเอออ่าแล้วก็มีปืนแบบ มี macro กันนะ mark ศัตรู mark ศัตรู เนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวยิงให้ดูนี่ mark ปุ๊บเห็นไหม mark ละอ่านี่เราเล็งมาตรงนี้นะคนดู อ่าเล็งเล็งลงมานิดนึง อ่า เล็งมานิดนึงนะคนดูมันก็จะเข้าหัวแบบนี้เลย เดี๋ยวผมสอนนะคนดูมันจะเป็นแบบนี้นะ โอเคเดี๋ยวผมสอน โอเคมา คนดูมาเดี๋ยวผมสอนนะ ขั้นแรกเราต้องมารู้จัก macro ก่อน มารู้จัก macro ก่อนนะเนี่ยดูนะคนดูเดี๋ยวผม mark ให้ดูเนี่ย macro มันจะขึ้นไปแบบนี้ใช่ไหมเห็นไหม มันมันมันไม่ได้ชี้อยู่ที่หัวนะคนดูเนี่ยนะผม mark ให้ดูเดี๋ยวผมสับ scope อ่าแป๊บนึง โอเคนะคนดูเนี่ยผมจะสับ scope ให้ดูเดี๋ยว mark ก่อน โอเคครับเนี่ยครับ เห็นไหมคนดูมันจะขึ้นไปนิดนึงนะคนดูเห็นไหม เนี่ยคนดู มันจะขึ้นไปนิดนึงนะคนดูดูนะเนี่ยนะนะ เห็นไหมคนดูดูอยู่ระยะไหนมันก็จะขึ้นไปคนดูนะ เนี่ยดูนะคนดูถ้าเราแบบเอา scope ออกมาคนดู มันจะมองที่หัวเว้ย ถ้าเราอยู่ระยะไกลอ้าว โอ้ ตายดิ เอาใหม่เอาใหม่คนดู เน็ตผมช้านะ โอ้โหคนดูเน็ตผมโคตรช้าดิ มามาคนดูเดี๋ยวผมทำให้ดูนะเนี่ยถ้าเรามองไกลๆเนี่ยเห็นไหม ถ้าเราไม่สับ scope นะมันจะไม่รู้เลยนะเนี่ยเห็นไหมคนดู เห็นไหมมันจะขึ้นมาคนดู เราก็แค่ขยับเนี่ยถ้าเราวิ่งอยู่ไกลๆเนี่ย เราจะเห็นมันล็อกที่หัวนะคนดูเดี๋ยวผมยิงทิ้งก่อน อ่ะคนดูผมทำให้ดู เดี๋ยวนะคนดู อ่ะ เดี๋ยวผมไประยะไกลก่อน เนี่ยเห็นไหมคนดูมันจะอยู่แบบตรงนี้ใช่ไหมเรามองในระยะไกลอ่ะมันจะเป็นแบบนี้ มันจะอยู่ที่หัวเนี่ยนะที่จริงไม่ใช่คนดู ถ้าเราสับ scope มันก็จะเลยหัวไปนะเนี่ย เนี่ยคนดูเดี๋ยวเดี๋ยว ยังไม่โดนเนี่ย อันนึงคนดู จะไม่โดนหัวเนี่ย นะคนดู เห็นไหมมันจะอยู่ที่หัวนะคนดู เนี่ยเราแค่เอาลงมานิดนึงเนี่ย scope ปุ๊บเห็นไหมคนดู มันจะโดนหัวนะคนดู ดูด้วยเห็นไหม ดูดูเอาใหม่ลองทำตามได้นะคนดู ไปฝึกกันแบบ ฝึกเยอะๆอ่ะคนดูมันก็จะจับจังหวะได้นะ เออ ผมทำให้ดูใหม่ ตัดไปเลย ขออนุญาตตัดไปเลยนะคนดู โอเคมาคนดู เดี๋ยวผมทำให้ดูใหม่ เห็นไหมคนดู มันจะขึ้นไปเนี่ย macro เนี่ยคนดูจำไว้ macro มันจะขึ้นไป เนี่ยคนดู เหมือนถ้าเรามองไกลเนี่ยถ้าเราสับ scope ใช่ไหมอ่า ถ้าเราไม่สับ scope นะคนดู โมโคมันจะอยู่ตรงหัวเว้ยถ้าเราสับ scope โมโคมันจะขึ้นไปเว้ย นี่ก็คือแบบ รีบรีบเอาไปเล่นนะคนดู เนี่ยคนดูมองไกลๆมันจะขึ้นหัวเว้ยอ่าเราแค่ขยับมานิดนึง ระยะไกลเราขยับมานิดเดียวพอนะคนดูเนี่ย
First blood.
ระยะใกล้เราก็ขยับตามหัวเลยนะคนดู แบบ ประมาณนี้คนดู ก็อย่าลืมเอาไปฝึกกันนะอืมฝึกกันเยอะๆนะคนดูแบบ ใช้ปืนเนี่ยปืนแบบเนี้ย ตอดคนดูแบบ mark โมโคอะไรประมาณเนี้ย แบบใช้ปืนมาก่อนแล้วค่อยยิงอะไรประมาณนี้คนดูให้ให้ศัตรูตั้ง ice wall แค่อันเดียวอ่ะคนดูทำยังไงก็ได้อ่ะ ก็ประมาณนี้คนดู ก็สำหรับวันนี้ขอบคุณมากครับ